โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาต่อกับ Sweet Bonanza ภาคคริสต์มาสนะท่านผู้ชม 9,600 ท่านผู้ชมอยู่กับ Megaways ท่านผู้ชมเป็นเสือป่านะไอ อยู่ในจำพวกสัตว์ดึกดำบรรพ์อยู่ในค่ายเกมของ Pragmatic Play นะครับผม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้มาของแอดเกมหรือฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวแอดจัดให้แอดไม่เคยขัดบอกเลยแล้วว่าพร้อมจัดให้ท่านผู้ชมทุกคนเลย มา เปิดเทอร์โบ bet 10ไปก่อนแล้วกันเกมนี้มันแจกยากนะท่านผู้ชม ต้องลุ้นใน free game อะสำหรับแอดนะที่แอดรู้สึกนะใน free game ก็คือแจกง่ายกว่า อยู่ด้านนอกรู้สึกว่าลายมันจะแข็งเนาะ แล้วก็มันได้น้อยด้วย free game ก็เข้ายากอีก นั่นแหละปัญหา ในการเล่น PP ท่านผู้ชม โอ้ยชีต้า โอ้ยชีต้านึกว่าจะได้อีกแถวหนึ่งแต่ลงมาเต็มหน้าอยู่นะ โอเค มาเพื่อน มา เล่นปัดเศษกันไปก่อนละกัน bet 4ท่านผู้ชมซื้อไป400ขอสุ่มไปเลยละกัน ขอสวยๆนะอุ้ยสวยอยู่สวยอยู่15รอบหมุนคูณ10สวยอยู่ว่าไม่ได้อะ แต่ดอกแรกก็เปิดแบบว้าวๆอะ โอเค ขอคิงช่อง3เงียบกริบไม่มีคิงผสม โอเค อุ้ยคิว เกือบเฟยออฟคายแต่ไม่ใช่โกริล่าเค นี่ได้เท่าทุนน่ะที่ซื้อไปท่านผู้ชม อยากได้โกริล่าเต็มแถวเพื่อน โกริล่าโอ้โหไม่ลงมาได้ยังไงเนี่ย ไม่หวานละ คุมกำเนิดแอดซะก่อน แบบนี้แอดก็เจ็บอะ ถ้าคุมกำเนิดแอดอะนะ700อยู่นะ ว่าไม่ได้ ซุปเปอร์ไปอีกดอก เหลือตั้ง6รอบหมุน ใจเย็นๆอย่างน้อยก็กำไรเพื่อน อย่างน้อยก็ขึ้น อะไรนะ มือนึงอะขึ้นแน่นอนอุ้ยดอกนี้เอาไปอีก ซุปเปอร์ไปดีเพื่อน เหลืออีก5รอบหมุนไหวชิว เรามาหาแค่ขึ้น 10,000เนี่ย โอเคเลยคูณ20โอ้โหคูณอย่างหนา แล้วก็ไม่จ่ายอีกเลยแน่เลย เหลืออีกตั้ง2รอบหมุนเพื่อน โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอเค โชว์นิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ขึ้นนะผู้ชมขึ้น 10K จนได้